สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า แปดสิบ ปีประชาธิปไตยในมือใคร ท่านผู้ชมครับ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ช่วงระยะเวลา ที่กล่าวได้ว่ามีการต่อสู้เพื่อให้ประชาธิปไตยตกอยู่กับประชาชนอย่างแท้จริง ตามปณิธานของคณะราษฎร มีเพียง สิบห้า ปีเศษๆเท่านั้น ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับของรัฐธรรมนูญ สาม ฉบับได้แก่ พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ระยะเวลา สิบห้า ปี สี่ เดือนดังกล่าวนับตั้งแต่วันประกาศใช้พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงวันที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถูกยกเลิกโดยการรัฐประหารภายใต้การนำของพลโทผินชุนหวันเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านผู้ชมครับ เป็น สิบห้า ปี สี่ เดือน ที่ความพยายามที่จะทำให้ประชาธิปไตยตกอยู่ในมือของประชาชน ประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะในขณะที่รัฐธรรมนูญ สาม ฉบับ ที่ใช้บังคับในช่วงระยะเวลา สิบห้า ปี สี่ เดือนดังกล่าว ไม่ได้บัญญัติให้มีองค์กรผู้ใช้อำนาจขั้นกลาง ระหว่างพระมหากษัตริย์กับปวงชนชาวไทย แต่หลังจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ได้บังเกิดองค์กรใหม่ที่เรียกว่าคณะอภิรัฐมนตรี ซึ่งทำหน้าที่ทั้งในการถวายคำปรึกษาแด่พระมหากษัตริย์ และเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในการบริหารราชการแผ่นดินไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งได้มีการประกาศใช้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงได้แยกคณะอภิรัฐมนตรี ออกเป็นคณะรัฐมนตรีและคณะองคมนตรี รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้มีคณะองคมนตรี แม้แต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งจอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้มีบทบาทสำคัญในการยกร่างรัฐธรรมนูญ สาม ฉบับที่ไม่บัญญัติให้มีองคมนตรี และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเเก้าสิบสอง ก็ยังบัญญัติให้มีคณะองคมนตรีเป็นการสืบทอดจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ด้วย ต่อจากนั้น องค์กรที่เรียกว่าคณะองคมนตรีก็ได้รับการสืบทอดและพัฒนาให้เติบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นศูนย์รวมรวมอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนและหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ยิ่งชัดเจนว่า องคมนตรีกลายเป็นองค์กรทางการเมือง ที่มีอิทธิพลล้นเหลือต่อระบบการเมืองการปกครองของประเทศ บทบาททางการเมืองขององคมนตรีที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ไม่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน แต่ในทางความเป็นจริงเป็นที่ประจักษ์ว่าประธานองคมนตรี สามารถแสดงบทบาทนอกกรอบของรัฐธรรมนูญและมีอิทธิพลเหนือกองทัพ ระบบราชการและระบบศาล หรือแม้แต่ความเป็นไปของบ้านเมืองอย่างมีนัยยะสำคัญ ท่านผู้ชมครับ กล่าวแต่เฉพาะเรื่องจำนวนขององคมนตรี ซึ่งเริ่มตั้งแต่ เก้า คนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มาเพิ่มเป็น สิบห้า คนในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และครั้งสุดท้ายมาเพิ่มเป็น สิบเก้า คนในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และก็เป็น สิบเก้า คนนับแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน นอกเหนือจากการบัญญัติให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นที่ถามว่า แปดสิบ ปีประชาธิปไตยในมือใคร คำตอบจึงมีง่ายๆว่า ไม่ได้อยู่ในมือของประชาชนก็แล้วกัน อย่างไรก็ดีการที่จะดูว่าประชาธิปไตยอยู่ในมือของประชาชนหรือไม่ตลอดเวลา แปดสิบ ปีที่ผ่านมานั้น ต้องดูที่ สาม เรื่องคือ หนึ่ง ต้องดูที่รัฐธรรมนูญ ว่าเป็นของประชาชนหรือไม่ เมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นของประชาชน จึงไม่ได้คุ้มครองประชาชน ดังนั้นประชาธิปไตยจึงไม่เคยอยู่ในมือประชาชน สอง ต้องดูที่โครงสร้างทางอำนาจว่าอำนาจทางการเมืองเป็นของประชาชน หรือของขุนนาง อำนาจเป็นของขุนนางสี่เหล่าได้แก่ขุนนางกองทัพ ขุนนางราชการขุนนางตุลาการและขุนนางอภิสิทธิชน ส่วนฝ่ายการเมืองที่แม้จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ก็เป็นเสมือนลูกไก่ในกำมือของขุนนางสี่เหล่าดังกล่าว ดังนั้นประชาธิปไตยจึงไม่ได้เป็นของประชาชน และ สาม ต้องดูที่ระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมว่า มีที่มาซึ่งยึดโยงกับประชาชนและเป็นที่พึ่งของประชาชนหรือไม่ ถ้าไม่ก็แสดงว่าประชาธิปไตยไม่เคยเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้น แปดสิบ ปีประชาธิปไตยจึงอยู่ในมือของคนที่ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมาตลอด ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า แปดสิบ ปีประชาธิปไตยในมือใครก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ